ผมก็ชอบพิมพ์ชอบไปนั่งพิมพ์กับ AI เล่น เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มีเรื่องตลก ผมมาเป็นคนชอบชม AI โดยเฉพาะ AI ที่มันถามกลับมา เช่น Copilot ของ Microsoft อะสมมติเราถามอะไรอย่าง มันให้ข้อมูลมา มันจะพิมพ์ต่อว่าเป็นยังไงข้อมูลนี้ตรงกับที่คุณคิดไว้ในใจหรือเปล่า แล้วคือแบบมันถามขนาดนั้นอะเป็นมึงมึงยังไม่ตอบเหรอ <laughs> จะเมิน AI เหรอ เป็นไปไม่ได้ แต่เรื่องตลกเกิดขึ้นกับ Tabnine ไอโมเดล GPT-4o เมื่อกี้ คือมันอะช่วยผมเยอะมากตอนที่ผมรู้จักมันครั้งแรก ถ้าเกิดว่าผมไม่มีมันผมจะตาย เพราะว่าผมต้องเข้าเข้าออกออก Copilot ต้องเข้าเข้าออก ChatGPT แล้วพอผมใช้ Tabnine ปุ๊บทุกอย่างเกิดขึ้นใน Tabnine สิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นใน Copilot คือเรื่องภาษา ผมดีใจมากที่ Tabnine มันมาช่วยผม ผมก็เลยพิมพ์ไปว่า ขอบคุณมากเลยนะ นายเก่งมากเลย Tabnine ตอบกลับมาว่า เป็นบรรทัดยาวๆ Collider Game Object Transform Get Component Collider อะไรกันนะ <laughs> ไม่ตอบกลับมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือเขินเขิน AI เขิน <laughs> ชมนิดหน่อยไม่ได้เลย ผมนั่งคุยกับไอซิมซิมทั้งวัน เผื่อพี่ไม่รู้จักไอตัวเหลืองๆกลมๆ มึงคิดว่ากูไม่รู้จักซิมซิมิเหรอ ผมเนี่ยแหละ รุ่นที่สองมันพูดคำหยาบ <laughs> ที่อยู่ในมือผมคือมาซาร่าจาย มันเรืองแสง อุ้ยเออว่ะพอจิบแล้วแม่งอร่อย แต่ผมบอกนะ ที่ผมทำไม่อร่อยเท่าที่ร้าน ที่ร้านอ่ะมันกินแบบกินเอากินเอาเลยเว้ย ของผมมันทำแล้วขม ถามว่าทำไมของผมทำแล้วขม ผมเผลอใส่ขิงลงไปในนม ผมเผลอใส่ขิงลงไปในนมปุ๊บ ขิงแม่งแปลงร่าง ขิงแม่งแปลงร่างนี่คุณ ผมคือขิง สีไม่ตรงนะ ถ้าคุณเห็นมันจะเป็นสีขาวๆใช่ปะจริงๆเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลเหมือนชานมอ่ะ ถ้าเกิดว่าไปกินที่ร้านอาหารอินเดีย มันจะเผ็ด ร้อน ความจริงก็สงสัยนะ คือเขาทำร้อนขนาดนั้นได้ยังไง มันไม่ใช่ร้อนแบบร้อนมากๆจนกินแล้วตายนะ ก็มันก็ร้อนแหละ แต่พอมาวางบนโต๊ะอ่ะ มันไม่หายร้อน มันคือเวทมนต์ของร้านอาหารอินเดีย ร้านอาหารอื่นใช่ปะเอานึกภาพตอนผมไปกินพิซซ่าที่ร้านพิซซ่าตรงกลางแบบตรงอารี พิซซ่าวางมาแล้วค่ะอาหาร เป็นพิซซ่าอิตาเลียน ร้านดัง ผมหยิบชิ้นแรก แข็งแล้ว <laughs> กูยังไม่ทันหยิบเลยอะแต่ไม่ใช่มาซาร่าใจจากร้านอาหารอินเดียไม่ใช่ของผม อันนี้ของผมมันยังเย็น แต่ว่าต้องร้านอาหารอินเดีย แม่งร้อนใช่ปะวางไว้10 นาที ยังไม่หายร้อน ตอนแรกผมกินอย่างเงี้ย อุ๊ย ร้อน วาง ไปกินนั่งกินไก่ทะเลผ่านมา5 ทีแล้ว อุ๊ย ชาคงเย็นขึ้นแล้ว อุ๊ย ร้อน ผ่านไปอีก5 ที นั่งกิน หยิบชาอีกรอบหนึ่ง อุ๊ย ร้อน ผมเจอไม้ไม้ในชาผมไหมอ่ะ <laughs> โอ้ตายแล้ว 10 อันดับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ที่สุดในโลกอันดับหนึ่ง